โอ้ เอ๊ะ ห่อแหนมหมูส้มหมู มวนมีแต่ใบตองวะเนาะบาด
เดี๋ยวให้พี่น้องระวังงานครับพวก
แม่งบ้า ใส่ปวดใส่เหลือเนาะใบตองเนาะ มาตัดเอาเด้ออยู่โรงงานก็บ่เอิดใบตองนั่น แม่ แอดแลดอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เอา เขาเจ้า ห้างเขาเจ้ามีเนาะ ฮะ ค้าขายกันสิเนาะเฮ็ดหลายมันก็ขาดทุนเนาะ แต่ใบตองก็แพงกันได้พี่น้องแต่ว่าหั่นใส่หลายคัก อันหมูจักถึกจักอันลงดอกหมูก็ได้ แต่ว่าอันผู้ขายอยู่บ้านนั่น ถึกคักมันราคาตลาดหันบ่ลงบ่ลง ซ้ำเก่า กิโลซ้ำเก่าหมูนั่นแต่ว่าซื้อเป็นตัวอยู่บ้านนั่น มันลงจะโดนแล้วพี่น้องฝากบอกแน่ ชิ้นหลอดชิ้นหลอด เรื่องเราว่าชิ้นหลอดพี่น้อง ตากไว้น้ำหัวนั่นเอาตัวห้อยนั่นแซ่บ เก็ดนัวไว้ปั้นเขาเนาะเอามาห่อสิพี่น้อง ย่างอัน เหรียญน้ำนองย่างกินน้ำนองเวิด แม่ว่าอันไปป้อนน้องแน่บักลาคนว่า ห่วย ปลอดภัยพ้นมาของก็หิวกันเนาะ เสียดายตัว เรียบร้อยพี่น้อง ของมันแซ่บ ไปสิบ่อยาก จำกับแก้ว พี่น้องขางว่าบอกผู้เดียวก็เป็นมา บ้าแล้วบ่ ฮะ แกบ่หายหรอก บ่เฮ็ดคลิปเป็นบ้าไปแล้วพุ่นว่าสร้าง พี่ว่าพี่มันยังบอกมันเจ้าอยู่ติ พวก <laughs> คำทางพุ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยมันยังเปื่อยยังร่มดีเนาะ ลองชิมมึงเหรอ ต้มอ่ะ เออจับคนอยู่ แต่ว่า ไอ้เนี่ยบ่แซ่บจับไปดอก จบบาปอะไรเนาะ ฮะ ก็อยู่ว่ากินพี่น้อง กินซ้ำนี่ละ กินซ้ำตาย อยู่สองร้อยปีก็ตายแล้ว อยู่โดนหรอก เอาแม่ยิ้มไปเปื่อย ฮะ เจ้านี่กับสุกแซ่บคือเก่าพี่น้อง จำเจ้ากับ กินข้าวเบิดปี อืม ทำอย่างนั้นพี่น้องเด้อ น้องเก็บไปจำอยู่กัน ขึ้นหน้าพ่อกันมั้ง ครับ ครับหลาย